อัสสลามุอะลัยกุมและสวัสดีนะคะ วันนี้เรามีนัดอีกแล้วค่ะ นัดทานข้าวเย็นนะคะ นัดกันทีไรฝนตกทุกทีเลยค่ะ ทุกคนจำครั้งที่แล้วได้ไหม ฝนก็ตกเช่นเดียวกันค่ะ ครั้งที่แล้วนัดใกล้หน่อย แต่ครั้งนี้ไกลนิดนึงค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้ไกลกันมาก และนัดของเราวันนี้ก็คือลูกสาวของสามีนะคะ นางได้บรรจุเป็นพนักงานประจำเนาะ ก็เลยจะไปเลี้ยงฉลองกันหน่อย ก็เลยนัดขวัญกับสามีไปทานข้าวเย็นนะคะ แต่จะเป็นที่ไหนนั้นเราตามกันไปดูเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปนั้นเรานะคะก็จะแวะไปซื้อช่อดอกไม้เนาะ แล้วก็ไปซื้อของขวัญไปให้นางด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าคนที่นี่เวลาเขาจะแบบยินดีหรือว่ามีงานอะไรที่เขาจัดเลี้ยงนู่นนี่นั่นนะคะ เราก็ต้องหิ้วของขวัญไปฝากด้วยค่ะ และนี่ก็คือช่อดอกไม้ของเรานะคะ ขวัญบอกว่าทำไมไม่ไปซื้อที่นู่นเลยที่อิสลามบัดก็มีเยอะแยะ ซึ่งสามีบอกว่าอืมที่นี่แหละดีแล้วอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งราคามันก็ไม่ได้แรงเนาะ และเราก็มาซื้อของขวัญกันต่อเลยค่ะ และที่เราได้ก็เป็นผ้าสำหรับตัดชุดเนาะ แล้วก็ดอกไม้หนึ่งช่อนะคะ
และเราก็มาถึงร้านอาหารแล้วจ้า ถือของขวัญเข้าไปด้วยเลยเนาะ เอาไปให้นางเลยนะคะ ชื่อร้านนะตอนแรกขวัญอ่านว่าซาติโลนะคะ นึกไปถึงร้านขายยาหรือว่าชื่อยี่ห้อยานะคะ แต่จริงๆอ่ะมันเรียกว่านะคะ ชื่อร้านซอลติโลนะคะซอลติโล เออ นั่นแหละทุกคนค่ะ ซึ่งแบบขวัญก็ไม่รู้ว่ามันเป็นชื่อเรียกของภาษาอะไรนะคะ แต่ว่าร้านเขาอ่ะจัดได้น่ารักนะคะ คล้ายๆร้านคาเฟ่นะคะ แต่เป็นร้านสเต็กนั่นเองทุกคนค่ะ ซึ่งมีสเต็กคือแบบรอบโลกเลยอ่ะ มีทั้งอเมริกัน มีทั้งอะไรก็ไม่รู้ คือสเต็กอะทุกคนค่ะ เออ มันก็มีแบบหลากหลายให้เราเลือกเนาะ แต่ขวัญก็จำชื่อไม่ได้หรอกทุกคนค่ะ เออ และราคาก็มาแบบสมน้ำสมเนื้อนะคะ จริงๆอะขวัญนึกว่ามันจะมาแบบสเต็กที่แบบเหมือนคนอเมริกันเขาแบบกินกันนะทุกคนค่ะ มากับแบบผักนิดนึง แล้วก็อ่าคือแบบมาเป็นเนื้อ แต่ว่ามันก็คือแบบราดมาด้วยซอสอะทุกคนค่ะ เออ ซึ่งมันก็แบบเป็น texture ของเขาอะเนาะ มันก็จะมีแบบซอสเห็ด ซอสพริก ซอสอะไรของเขาก็ว่าไปนะทุกคนค่ะ ซึ่งมันก็มีแบบหลากหลายเมนูให้เลือก แล้วก็จะมีไก่กับเนื้อนะคะ ที่ขวัญเห็นในเมนูเนาะ มันก็จะมาแบบนี้เลยนะคะ แต่อะไรใดๆเราจะบอกก่อนว่าเราไม่ใช่คนรวยนะทุกคนค่ะ แต่ว่านานๆทีมากินได้ค่ะ ซึ่งแบบว่าก็เนาะมันเป็นการแบบเลี้ยงฉลองอะไรอย่างนี้ความสำเร็จนะคะ ก็แบบว่าจัดเต็มสักหน่อยนึงเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นปกติธรรมดาเราก็กินร้านธรรมดาก็ได้ค่ะทุกคนค่ะ ซึ่งถามว่าราคามันแรงไหมสำหรับเรามันก็แพงนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้แบบโอ๊ยรวยระดับแบบมหาเศรษฐีสิกินไสก็ได้นะพี่น้องค่ะ เออ ยังเป็นหนี้อยู่พี่น้องค่ะนะคะ แต่ว่า ที่เราไปร้านแบบนี้ก็เป็น choice ของเขานะคะ เราก็แค่แบบเออตามไปยินดีกับเขาด้วยอะไรประมาณนั้นนะคะ ทุกคนค่ะนั่นแหละนะคะ ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ถามว่าสมัยก่อนเขาสามารถทำได้ไหมเขาก็ไม่สามารถทำได้นะคะ เพราะว่า พี่สาวของสามีเนี่ยเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะทุกคนขาเออเลี้ยงลูกสี่คนคนเดียวนะคะ แล้วก็มีสามีขวัญช่วยแม่ย่าช่วยอะไรเงี้ยทุกคนขาก็เลยแบบเอออยู่รอดมาได้ทุกวันนี้เนาะก็เลยเหมือนว่าเขาก็รักเราแหละ เพราะว่าเราดูแลเขามาตั้งแต่แรกตั้งแต่ต้นเลยนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าเออเขาก็ พอมีโอกาสเนาะเขาก็สามารถที่จะแบบว่า support ตัวเองได้ สามารถที่จะแบบ เผื่อไปถึงคนอื่นได้เขาก็ทำนะทุกคนค่ะอันนี้มันคือสิ่งที่เขาอาจจะต้องทำอยู่แล้วเนาะถึงแม้ว่าเราไม่ได้ร้องขอเขาก็ต้องทำนะคะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ จะเรียกว่าบุญคุณก็ไม่ใช่แต่คือเข้าใจไหมคะว่าคนที่เคยแบบช่วยเหลือเขาเขาก็จะจดจำแล้วเขาก็จะแบบว่ากลับมาตอบแทนแค่นั้นเองนะทุกคนค่ะนี่แหละ มันก็เลยกลายเป็นว่าเราก็โชคดีที่เขาเป็นคนดีเนาะนั่นแหละทุกคนค่ะเออหน้าหลังจากที่ทานสเต็กทุกคนค่ะเป็นสเต็กพุ่นได้ลืมบอกว่ามันเป็นสเต็กทุกคนค่ะโอ้นะคะกินสเต็กไก่พุ่นได้นะคะ มีเม็กซิกันอิตาเลียนอิหยังก็ว่าไปนะคะโอ้ยนะคะ หลายอย่างทุกคนค่ะ กินเสร็จก็พากันมาถ่ายลงถ่ายรูปนะทุกคนค่ะถ่ายรูปแล้วก็กลับนะทุกคนค่ะบ่มีหยังดอกเพราะว่าฝนก็ตกปรอยๆพี่น้องค่ะฝนตกสองมื้อสองคืนต่อกันบ่เซาจักเทื่อนะคะ หลังจากที่ทานอาหารเสร็จเราก็ไปต่อกันด้วยไอติมค่ะทุกคนค่ะ ฝนก็ตกอากาศก็เย็นเย็นพี่น้องค่ะพากันมากินไอติมคิดเบิ่งเอานะคะ อืมนั่นล่ะทางเลือกสุดท้ายนะคะ พี่น้องคะก็คือกินไอติมนี่ล่ะของสามีแพงกว่าหมู่พี่น้องคะเงิดหลายนะคะ คนอื่นเขาสั่งแบบคุปเดียวนะคะ เออสามีดิฉันมาแบบเป็นเชคเลยนะทุกคนค่ะเออนะคะแต่ก็อร่อยของนางแหละนางชอบนะทุกคนค่ะนะพอทานไอติมเสร็จเราก็กลับกันจ้าแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะทุกคนค่ะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ คอยติดตามไว้ทุกคนค่ะว่าขวัญจะพาไปไหนแต่สำหรับคลิปวิดีโอนี้อัสสลามุอะลัยกุมและสวัสดีจ้า